ประดิษฐานอยู่บนฐานดอกบัว
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดห้วยรังนะคะ
ปางแรกเป็นปางลีลานะครับเป็นปางลีลาอันนี้ได้รับสนับสนุนงบประมาณจากคุณพรพันธ์ทรงแสงจันทร์ โค และก็เพื่อนๆและก็ญาติๆซึ่งเป็นคนไทยในอังกฤษได้บริจาคปัจจัยมาสร้างพระพุทธรูปปางลีลาความสูงสามเมตรสิบนะครับอีกองค์หนึ่งก็จะเป็นพระพุทธรูปปางเปิดโลก
เมื่อยขาแล้วเหรอ
นะครับที่เป็นสีขาวประดับด้วยพลอยนิลจินดาต่างๆองค์นั้นปางเปิดโลกนะครับ
เมื่อยขาแล้วเหรอ ค่อยๆ
ก็ได้รับการสนับสนุนจากศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านประธานในวันนี้กับคุณแม่ของท่านประธานในวันนี้นะครับ นาวากาศเอกสุรพลมีกรงามได้บริจาคทุนสนับสนุน แปดหมื่น บาทในการสร้างพุทธรูปปางเปิดโลกนั้นนะครับซึ่งเรากำลังเหลือขั้นตอนในการที่จะแต่งสีที่เป็นฐานเป็นสีดอกบัวซึ่งกำลังติดต่อประสานงานกับคุณครูสำรวยหนูเถื่อนผู้ที่แต่งเพลงให้กับหลวงพ่อจะพาลูกศิษย์เพราะเขาเป็นครูศิลปะมาช่วยในการที่จะทำสีฐานซึ่งรอเวลานัดหมายเด็กพร้อมเมื่อไหร่ก็จะมานะครับอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เนี่ยแรงศรัทธาของสาธุชนทุกหมู่เรา เกือบทุกจังหวัดในทั่วประเทศเลยครับไปไกลต่างแดนก็มีส่งแรงศรัทธาโอนเงินมาเข้าบัญชีของวัด แล้วพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ได้นำเงินนั้นมาสร้างจริงๆดังที่เราได้เห็นนะครับ
เอาแป้ง อ้าว
เราที่เราได้ปรากฏเห็นฉะนั้นก็เรียนเชิญนะครับถ้าท่านมีจิตศรัทธาหรือมีญาติโยมที่
แล้วถือกล้อง ถือให้เห็นพระนู่นด้วยนะ
มีจิตศรัทธาในการที่สร้างบุญสร้างกุศลกับพระพุทธศาสนาไม่มีที่ไหนจะไปที่นาสถานที่แห่งนี้วัดห้วยลังนะครับติดต่อประสานงานได้กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เลยนะครับณวันนี้ก็ต้องขอ
อ่าถือไป มาเดินขึ้นมา ตอนนี้เห็นพระหรือเปล่า
แค่เดินหนูก็จะตกอยู่แล้ว
ขอบคุณ พุทธศาสนิกชนทุกหมู่เหล่านะครับทุกจังหวัด
แล้วเธอมาถึงชั้นเลย เอามาดิ
ทุกภาคส่วนที่ได้มาช่วยกันจัดงานวันจะทอดกฐินสามัคคีซึ่งใกล้จะเสร็จแล้วนะครับใกล้จะเสร็จแล้วก็ต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้นะครับขอให้อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยอันประกอบไปด้วยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บุญบารมีของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระประหลัดรัตนตากายโยดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านจงประสบแต่ที่สุขโชคดีด้วยอายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติด้วยกันทุกคนทุกท่านนะครับ
<laughs> เอาไว้
ความสำเร็จต่างๆเหล่านี้